สวัสดีค่ะฮันนี่จาก StoreHub นะคะ หลังจากที่เรา launch Beep Delivery ไปแล้ว ลูกค้ามีคำถามเข้ามามากมายค่ะ ซึ่งวันนี้ StoreHub ของเราก็รวบรวมมา สิบ คำถามด้วยกันนะคะ อยากให้รบกวนพี่อาร์ตตอบคำถามด้วยค่ะ ซึ่งข้อแรกที่ลูกค้าถามมาก็คือ
ได้ครับ
Beep Delivery คืออะไรกันแน่คะ
Beep Delivery นะครับก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งของ StoreHub นะครับเราเรียกกันว่า Beep Delivery เนาะซึ่งตัว Beep Delivery ตัวเนี้ยครับก็คือเป็นระบบจัดการการขนส่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับเราทำได้นะครับก็คือให้ลูกค้านะครับมีลิงก์โปรโมทเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับลูกค้าสามารถเอาลิงก์นี้เนี่ยไปโปรโมทตามเว็บไซต์หรือว่า Facebook ของตัวเองนะครับหลังจากนั้นพอลูกค้าคลิกเข้ามาในลิงก์ที่เราให้ไปเนี่ยก็จะสามารถออเดอร์ อาหารแล้วก็เครื่องดื่มจากร้านของคุณได้โดยตรงนะครับแล้วก็เรามีบริการ Messenger นะครับไปรับอาหารของคุณถึงที่แล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าของคุณถึงบ้านครับ
แล้วมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างคะสำหรับ Beep Delivery ของเรา
เรื่องค่าใช้จ่ายครับของเรามันจะไม่เหมือนแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับที่เขามีค่าใช้จ่ายชาร์จไปเลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเรานั้นจากที่เล่าให้ฟังค่ะว่ามันเป็น Beep Delivery เนี่ยเป็นระบบเป็นฟีเจอร์หนึ่งในภายใต้ StoreHub นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องค่าใช้จ่ายครับเราจะมีค่าระบบอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับผมต่อเดือนเนาะแล้วก็ค่าบริการของ Beep Delivery อะครับก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากยอดขายทีนี้อาจจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมครับอย่างเช่นตัวค่าตัดบัตรเครดิตนะครับอันนี้คือ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เราไม่ได้ชาร์จอะไรเพิ่มนะครับอันนี้เป็นค่าธรรมเนียมของตัวบัตรของทุกท่านของลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วสุดท้ายก็จะมีเรื่องค่าขนส่งซึ่งค่าขนส่งเนี่ยของ StoreHub เราเริ่มต้นที่แปดสิบห้าบาทถ้ารู้สึกว่าอันนี้แพงไปนะครับร้านค้าสามารถใช้ Messenger ของตัวเองได้นะครับ คำถามต่อมาที่อาร์ตได้ยินมาก็คือว่าเอ่อเนี่ยเหมือนชาร์จเยอะใช่ไหมครับมี สองพันห้าร้อย มี สองเปอร์เซ็นต์ มี สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าตัดบัตรเครดิตค่าส่งอีกแปดสิบห้าบาทรวมๆแล้วจะแพงกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมเดี๋ยวอาร์ตให้น้องแสดงกราฟิกให้ดู ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวให้น้องแสดงกราฟิกให้ดูครับว่า ค่าใช้จ่ายโดยรวมนะครับถูกกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนตกอยู่ประมาณ สิบ กว่าๆเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ เรียกว่าออกแบบและพัฒนามาเพื่อช่วยร้านอาหารในช่วงนี้โดยเฉพาะจริงๆนะคะ แล้วสำหรับช่วงนี้ค่ะ Beep Delivery ของเราครอบคลุมพื้นที่ไหนบ้างคะพี่อาร์ต
ครับจริงๆตอนนี้ครับเนื่องจาก partner ที่เราใช้ส่งอาหารนะครับมี Lalamove Skootar นะครับมีสองเจ้าดังนั้นเนี่ยพื้นที่ให้บริการก็จะขึ้นอยู่กับสอง Logistic Provider สองเจ้านี้นะครับซึ่งณตอนนี้ในระยะเริ่มแรกครับเราครอบคลุมแค่ในกรุงเทพก่อนนะครับอาจจะมีปริมณฑลเล็กๆน้อยๆที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพซึ่งถ้าท่านไม่ได้อยู่ในกรุงเทพครับร้านอยู่รังสิตอย่างเงี้ยหรือว่าอยู่พุทธมณฑลสายสอง อยู่เขตบางนาอย่างเงี้ยครับสามารถสอบถามพนักงานของเราได้นะครับทัก Facebook ได้เลยนะครับอ่า facebook dot com slash storehubth นะครับแล้วก็เผื่อในอนาคตมีคนถามครับว่าอนาคตจะขยายพื้นที่ไหมแน่นอนครับแต่ว่าเนื่องจากว่า StoreHub เราเพิ่งเปิดให้บริการ Beep Delivery นะครับเราก็เลยจะโฟกัสแค่ในกรุงเทพก่อนในพื้นที่ต่างจังหวัดรอหน่อยนะครับเรารู้ว่าเรามีลูกค้าอยู่ที่ชลบุรีแล้วก็เชียงใหม่เยอะมากรอเรานิดนึงนะฮะ
ใช่ค่ะ เรียกว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวกรุงเทพเลยนะคะ แล้วทีนี้อะค่ะพี่อาร์ตมีลูกค้าสงสัยเหมือนกันว่า Beep Delivery ของเราเนี่ยค่ะ มีหลักการทำงานยังไง แล้วก็ต่างกับแอปอื่นยังไงบ้างอะคะ
โอเคครับ ตัวแอปพลิเคชันอื่นๆแล้วกันนะครับอาจเรียกว่า Marketplace เนาะก็คือคุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณแค่ list ร้านขึ้นไปนะครับแล้วก็รอให้ลูกค้าสั่งแล้วก็มีมีคนมารับของที่ร้านคุณใช่ไหมครับ ทีนี้ในการทำแบบนั้นน่ะเนื่องจากมันครบองค์ประกอบเลยเขาเลยชาร์จคุณที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ว่า คุณโปรโมทตัวคุณเองยากมากครับคุณจะโปรโมทร้านยังไงว่าอยากให้สินค้าหรือร้านค้าของคุณเนี่ยขึ้นไปอันดับต้นๆของตัวแอปพลิเคชันอันนั้นนะครับ ส่วนของ StoreHub เนี่ยเราไม่ได้เป็น Marketplace นะครับเราเป็นแพลตฟอร์มที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณสามารถจัดการ ตัว Delivery ของคุณได้เองนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะ create link ของคุณครับยกตัวอย่างเช่น อาร์ชื่อ Art ใช่ไหมครับร้านของ Art อาจจะเป็นเว็บไซต์ชื่อ art dot beepit dot com นะครับคุณก็จะสามารถใช้ลิงก์เนี้ย art dot beepit dot com ไปโพสต์ที่ไหนก็ได้ครับให้ลูกค้าสั่งอาหารกับร้านคุณตรงๆนะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่คุณสามารถจัดการร้านของคุณได้เองไม่ต้องรอให้ใครมาจัดการให้เราอะครับยกตัวอย่างเช่นเนื่องจากเป็นลิงก์เว็บร้านตัวเองใช่ไหมครับคุณจะสามารถ add เมนูแก้รูปเพิ่มราคาลดราคากำหนดค่าจัดส่งได้เองเลยนะครับในการใช้ Marketplace เนี่ยคุณอาจจะต้องรอ สามถึงเจ็ด วันเพราะว่าคุณไม่สามารถแก้ได้เองใช่ปะคุณต้องส่ง information ทุกอย่างให้ทางแอปพลิเคชันแล้วเขาเป็นคนจัดการให้คุณนะครับอันนี้คือการสั่งของเนาะพอลูกค้ากดเข้าลิงก์มาที่ art dot beepit dot com นะครับเราก็จะเห็นลูกค้าจะเห็นเมนูครับ เลือกเมนูได้ปกตินะครับชำระเงินผ่านบัตรเครดิตแล้วก็บัตรเดบิตได้เลยนะครับในอนาคตอันใกล้จะมีการจ่ายด้วย e-wallet ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้จะได้แค่บัตรเครดิตแล้วก็บัตรเดบิตก่อน นะครับลูกค้าพอสั่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ pin location ครับแล้วก็เรามีบริการนะครับให้รถไปรับแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าถึงที่ เราเปิดโอกาสให้ทุกท่านนะครับใช้ Messenger ของตัวเองได้ตอนนี้อาจเห็นว่าลูกค้าของเราส่วนใหญ่อะครับไม่ได้ใช้บริการขนส่งจากเรานะครับใช้พนักงานที่มีนะครับเพราะตอนนี้งานอาจจะน้อยลงใช่ไหมครับในบาง position ลูกค้าของเราตอนนี้ครับก็เลยพัฒนาแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพร้านค้าตัวเองโดยให้พนักงานนะครับออกไปส่งของด้วยซึ่งถ้าเป็นแอปพลิเคชันอื่นๆอ่ะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณต้องใช้ Messenger ของเขาเท่านั้นแต่ระบบของเราเนื่องจากว่าเราต้องการให้ทุกท่านสามารถจัดการร้านของตัวเองได้เองนะครับเราก็เลยเปิดโอกาสตรงนี้ครับคุณสามารถใช้ Messenger ตัวเองได้ไปส่งแล้วก็ใช้ระบบของเรานะครับเป็นตัวจัดการออเดอร์แล้วก็สินค้าเท่านั้นครับ
เรียกว่ามีอิสระแล้วก็สะดวกสบายสำหรับเจ้าของร้านอาหารมากๆเลยนะคะ
อืม
Beep Delivery เนี่ยเหมาะกับร้านค้าประเภทไหนบ้างคะ
ตัว Beep Delivery ของเราอะครับออกแบบมาเพื่อร้านอาหารแล้วก็ร้านเครื่องดื่มโดยเฉพาะใช่ไหมครับแต่ว่าอาแนะนำนะครับว่าในการใช้บริการของเราเนี่ยเนื่องจากมันจะมีค่าบริการ สองพันห้าร้อย ซึ่งเป็น Fixed Cost นะครับจ่ายทุกเดือนเป็นค่าระบบเนี่ยนะครับ อาก็เลยแนะนำว่าร้านค้าที่จะใช้ของเราอะครับเหมาะที่สุดนะครับออเดอร์หนึ่ง basket size ควรจะ สามร้อยถึงห้าร้อย ขึ้นไปนะครับถึงจะใช้แล้วคุ้ม
พี่อาร์ตคะในส่วนของค่าบริการรายเดือน สองพันห้าร้อย ค่ะที่มากับระบบ พี โอ เอส ใช่ไหมคะอันนี้เราพอจะเข้าใจค่ะว่ามีฟีเจอร์มาให้แบบเกินคุ้มเลยแหละแต่ว่าในส่วนของค่าจัดส่งเนี่ยค่ะแปดสิบห้าบาทลูกค้ายังไงก็คิดว่าแพงอยู่ดีอะค่ะแม้จะเป็นค่าขนส่งตามจริงก็ตามอะค่ะอันนี้ก็เลยอยากถามว่าการที่ลูกค้าต้องจ่ายแปดสิบห้าบาทเนี่ยเขาจะได้รับบริการยังไงบ้างคะ
ครับ ครับโอเคครับค่าจัดส่งแปดสิบห้าบาทในระยะประมาณห้ากิโลเมตรแรกน่าจะประมาณแปดสิบห้าบาทถามส่วนตัวว่าสูงไหมสูงครับ ก็แอบคิดว่าสูงแต่อย่างที่เล่าให้ฟังเพราะว่าเราใช้บริการของสกูต้ากับ Lalamove ดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่าตัวอาหารเนี่ยส่งตรงเวลาแน่นอนแล้วก็ตัว Messenger ครับไปรับอาหารเร็วมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องค่าบริการอย่างที่เล่าให้ฟังครับว่าค่าจัดส่งแปดสิบห้าบาทนะครับลูกค้าสามารถใช้บริการของเราก็ได้ถ้าคิดว่าสะดวกแล้วก็ไม่อยากจะติดต่อ Messenger ด้วยตัวเองแต่ว่าอย่างที่เล่าให้ฟังครับว่าถ้ารู้สึกว่ามีช่องทางอื่นในการส่งที่ถูกกว่านะครับ อาจเห็นบางแอปพลิเคชันมีการส่งของแล้วก็มีแพ็กเกจว่าซื้อสิบครั้งได้ลดกี่บาทอย่างนั้นนะครับถ้ารู้สึกว่าอันนั้นคุ้มค่ากว่าก็สามารถใช้การจัดส่งของที่อื่นหรือว่าการจัดส่งของตัวเองนะครับเพื่อใช้ประกอบกับ Beep Delivery ได้
แล้วทีนี้ถ้าลูกค้าใช้ Beep Delivery อะค่ะแต่ลูกค้าไม่รู้ว่าจะเริ่มโปรโมทร้านยังไงอะค่ะพี่อาร์ตมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
โอเคครับ ถ้าใช้บริการ Beep Delivery นะครับอย่างแรกเลยอาจต้องออกตัวว่าอันนี้คือระบบจัดการนะครับเราไม่ได้เป็นแอปพลิเคชัน Marketplace นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเอิร์ธให้ลูกค้าครับสามารถโปรโมทร้านของตัวเองได้แล้วเรามาช่วยอะไรถ้าคุณต้องโปรโมทเองใช่ไหมครับตอนนี้คือถ้าคุณไปโปรโมทแบบนั้นเขาจะทักไลน์คุณมาหรือว่า Facebook Message มาคุณต้องตอบทุกอันตอบทุกคำถามถามที่อยู่รอเขาโอนเงินเช็คโอนเงิน เรียกรถจัดส่งแต่ถ้าคุณใช้ Beep อะครับ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับไปโพสต์ใส่ลิงก์เข้าไปลูกค้าสั่งได้ทันทีบอก location ได้ทันทีตัดเงินได้เลยผ่านบัตรเครดิตแล้วก็บัตรเดบิตของเขาไม่ต้องจ้างแอดมินมานั่งตอบ ไลน์ หรือว่านั่งตอบ Facebook Message เพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันจบในลิงก์เดียวเลยคุณแค่หาวิธีโปรโมทร้านของคุณเองครับ Facebook Group มีเยอะมากตอนนี้ที่ให้ฝากร้านแล้วคนสนใจด้วยนะครับแอบกระซิบนิดนึงว่าในอนาคตนะครับอ่า StoreHub จะมีการรวบรวมร้านค้าทั้งหมดนะครับที่ใช้บริการ Beep Delivery แล้วก็ไปรวมกันที่เว็บไซต์ชื่อ beep it dot com นะครับในอนาคตก็กำลังจะมีตรงนี้อาร์มีความเชื่อว่าการทำตรงนี้ครับถ้าลูกค้าทุกท่านเห็นเว็บ beep it dot com อะครับก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการช่วยร้านค้าโปรโมทได้ฮะ
แล้วทีนี้อะค่ะนอกจาก เราจะสามารถโปรโมทลิงก์เองได้แล้วใช่ไหมคะพี่อาร์ต ในส่วนของ การตลาด ของลูกค้าที่ใช้ Beep Delivery เองเนี่ยค่ะ มีระบบ ซี อาร์ เอ็ม บริหารความสัมพันธ์ลูกค้าหรือว่ามอบเครดิตเงินคืนให้ลูกค้ากลับมาช็อปเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้ากลับมาใช้จ่ายอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
อาร์ตอยาก clarify ค่าระบบ สองพันห้าร้อย ครับว่ามันทำอะไรได้บ้างดีกว่านะครับ อย่างที่เล่าให้ฟังครับว่าเรา StoreHub นะครับไม่ใช่แค่บริษัทส่งอาหารนะเราเป็นการจัดการร้านแบบครบวงจรครับการทำแบบนี้มันถึงมีค่าระบบ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ทำอะไรได้บ้างครับเราคลิกเงินหน้าร้านได้นะครับเรามีเครื่อง พี โอ เอส ให้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าต้องการนะครับเช็คสต็อกอัตโนมัติไม่ต้องนับมือนะครับรายงานยอดขายสิ้นวันแค่คลิกว่าสรุปยอดขายหน่อยจบเลยนะครับรู้ว่ากำไรเท่าไหร่เลยทันทีนะครับ ทำงานบนมือถือวันนี้คุณไม่เข้าร้านอยู่บ้านสวยๆเช็คมือถือก็รู้ยอดขายได้ real time นะครับไม่ต้องรอความพิเศษของเราคือเราเปิดเว็บไซต์ให้ฟรีนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยระบบของเรานะครับไม่ว่าคุณจะเป็น จะใช้ พี โอ เอส หรือว่าจะส่งอาหารเนี่ยเรามีระบบสมาชิกให้คุณใช้ได้เลยอยู่แล้วทันทีนะครับถ้าร้านคุณต้องการใช้ระบบเหล่านี้อยู่แล้วครับ สองพันห้าร้อย ไม่แพงเลยนะฮะ
โอเคค่ะพี่อาร์ตกลับมาที่เรื่องของการโปรโมทร้านของลูกค้าที่ใช้ Beep Delivery นิดนึงนะคะ ซึ่งในส่วนของ StoreHub เนี่ยค่ะ เรามีแผนช่วยเหลืออะไรลูกค้าบ้างคะ
ขั้นตอนนะครับของเราก็คือทันทีที่ลูกค้าเป็นลูกค้าของเราแล้วนะครับใช้ StoreHub แล้วใช้บริการ Beep Delivery แล้วนะครับแล้วก็เข้ามา training กับเรานะครับในขั้นตอนการ training เนี่ย StoreHub เรา training online marketing ให้ฟรีนะครับ ก็คือเราสอนว่า Facebook ต้องทำยังไงต้องโพสต์เมื่อไหร่ Instagram โพสต์ยังไงโพสต์เมื่อไหร่รูปควรจะเป็นยังไงนอกจากนั้นไม่พอครับเรามี template แบบนี้ให้คุณไปด้วยเยอะนะครับไม่ได้มีแค่รูปเดียวคุณแค่ใส่รูปอาหารของคุณแล้วก็ใส่ชื่อร้านของคุณ ใส่ลิงก์ของคุณคุณแปะโปรโมทได้เลยทันทีครับแล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าของเราไม่ต้องกังวลเลยครับ เรามีทีม support นะครับทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับคุณติดปัญหาอะไรน้องอาร์ตพี่โพสต์รูปไม่ได้น้องอาร์ตรูปที่น้องอาร์ตให้ไปพี่แก้ไม่เป็นเรามีทีม support ครับโทรมาได้ทุกวันครับบริการ support ของเราเนี่ยตั้งแต่เช้ายันสี่ทุ่มเลยนะครับเสาร์อาทิตย์อาจจะไม่ถึงสี่ทุ่มแต่ว่ามีทุกวันแน่นอนครับ
งั้นทันนี่ขอสรุปเลยแล้วกันนะคะว่า Beep Delivery นะคะ ออกแบบมาเพื่อร้านอาหารโดยเฉพาะค่ะ เป็นฟีเจอร์ Food Delivery ที่มาพร้อม Automation ช่วยให้ร้านอาหารประหยัดเวลาแล้วก็ลดภาระงานของพนักงาน ให้ร้านมีเวลาโปรโมท แล้วก็หาวิธีเพิ่มยอดขาย แทนที่จะใช้เวลาตอบแชทลูกค้าใช่ไหมคะ เราก็ไปหาปรับกลยุทธ์ในการขาย แล้วก็เรียกลูกค้าเข้าร้าน พร้อมกับมี cashback ค่ะแล้วก็ระบบสะสมแต้ม เปลี่ยนลูกค้าหน้าใหม่ให้กลายเป็นลูกค้าขาประจำได้ด้วยนะคะ ในส่วนของค่าจัดส่งที่หลายท่านคิดว่าแพง แต่ว่าเรามีทีมงานมืออาชีพค่ะ ดังนั้นหายห่วงได้เลย เพราะว่าชีวิตช่วงนี้ยากอยู่แล้ว ทำไมไม่ให้ Beep Delivery จัดการช่วยคุณล่ะคะ?